สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวสอนพาเลาะพี่น้องมื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดแลงเด้อจ้า ตลาดแลงมื้อนี้มาหาซื้อแนวกินแลง มื้อนี้ก็เลาะอยู่ตลาดแลงไอ้บ้านหนองหว้าเด้อจ้าพี่น้องตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเฮา เลาะเบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะว่าสิได้หยังไปกินแลง คนก็ไอ้เริ่มออกมาแล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันได้หลาย สิเลาะไป ซอยนี้ก่อนเด้อจ้า ตลาดนี้สิเป็นตลาดวงกลมจ้าพี่น้อง ให้ลูกค้าย่างย่างอ้อมเลยจ้า เป็นตลาดวงกลม ไปเลาะเบิ่งว่ามื้อนี้สาวสอนพาเลาะ สิได้หยังเมียกินแลงมื้อนี้ มีหลายอย่างพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เริ่มตั้งแล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เป็นเนื้องัวก็มี เริ่มตั้งแล้วแล้วจักหน่อยคนก็สิย่างจ้า เป็นทะเลของของทะเลทอดก็มีเด้อจ้าพี่น้อง เป็นกุ้ง เป็นกุ้งเป็นหมึกก็มี อันนี้กุ้งห้าสิบบาทจ้าเพิ่นขายกล่องละห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็น ปูทอดห้าสิบบาทคือกันจ้าแม่ค้าเพิ่นบอกว่าเหมาแหน่จักหน่อยเดี๋ยวก็มีคนมาเหมาดอกขายดีๆเด้อ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นหมูกระทะจ้าพี่น้องโลละร้อยสี่สิบเก้าบาทจ้าหมูกระทะมีทุกอย่างเลยรวมได้ โลละร้อยสี่สิบเก้าบาท หมูกระทะ แนวกินก็มีหลายแนวจ้าพี่น้องเป็นปลาทูก็มีเด้อ ปลาทูผู้ใดอยากทอดปลาทูก็มีเป็นพวกผักพวกพริกก็มี บักถั่วก็มีจ้าทางพู้นก็สิเป็นพริก แต่ว่ามื้อนี้ไปรอเบิ่งก่อน จักคิดอยากหยังดอกจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อนแรงแรงจ้ามื้อนี้อากาศร้อน ร้อนคักร้อนแหน่ ร้อนหลาย ส่วนมากสิเป็นกับข้าวบ้านบ้านเด้อจ้าพี่น้อง แม่ยายมาขายกับข้าวบ้านบ้านเฮาเป็นส่วนมากสิเป็นผักบ้านบ้านนี่ล่ะจ้า ผักหอมผักคันจอง เป็นดอกบักอือก็มีจ้า เป็นหมากน้อยของบักอือก็มี เห็ดเฟียงก็มีผักหวานก็มีจ้ามื้อนี้ ย่างเข้าไปทางใน ตลาดนี้ก็ถือว่าบ่ใหญ่บ่น้อยเด้อจ้าพี่น้องพอดี พอดี บ่ใหญ่บ่น้อยปานใด คันแม่นย่างก็ย่างอ้อมหมดจ้าย่างสุดอยู่ ย่างเลาะซื้อสุดอยู่ ทางนี้สิเป็นอาหารบ้านบ้านเฮา บ้านบ้านอีหลีไข่มดแดงจ้ากล่องละหนึ่งร้อยบาท เป็นเห็ดขอนขาวก็มี ผู้ใดอยากได้เป็นโลก็มี หรือว่าอยากได้เป็นถาดที่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วก็มีถาดละห้าสิบบาท อันนี้ก็สิเป็นผักหวาน ผักหวานป่าจ้าพี่น้อง
เย้ ถามเนี่ยจะได้เงินไปมากหรอเจ๊
อันนี้บักเอบักมี่
ต้มขนุน
บักขนุนซุป
ต้มบักมี่
จ้าบักมี่ถุงจักบาทพ่อบักมี่
สองร้อยสิบบาทครับ
ถุงละสิบบาทพี่น้อง
ทุบลงไป
ถุงละสิบบาท พอขายพอแล้วว่าซุปลงไปซุปได้หลายๆเลยแมน
กินจนเหย้า
กินจนเหงาอันนี้เป็นเครื่องต้มยำนะจ้าพี่น้องต้มไก่เป็นบักกอกบักเขือก็มี บักพริกก็มีจ้าเดี๋ยวสิมาเอาหมักมี่เมียซุปแล้วพ่อย่างรอก่อนจ้าพี่น้องย่างรอเลย แม่ยังสนี่ โอ้แม่กินเตาจ้า แม่กินเตา แม่กินเตาถุงจ้าบาทพอค่ะ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท มีซ้ำนี่บ่ เอาเอาเอาไปให้เอื้อยนี่เด้อไปให้เอื้อยถุงนึงอันนี้ก็เป็นแมงดาจ้าพี่น้องแมงดาตัวเถิกแมงดาเฮานี่ตัวละจ้าบาทนี่ ตัวละยี่สิบบาทเนี่ยผักติ้วออกแล้วจ้าพี่น้องอาหารตามฤดูกาลเฮาผักติ้วผักหวานมาพร้อมเลยพุ่นเป็นถาดเต็มอยู่ เห็ดขอนขาวเห็ดเฟี้ยงก็มี ย่างต่อ เป็นซีนงัวก็มีจ้า หอยเป็นขาเป็นขาเลยซีนงัว
ครับเป็นขาเลยครับ
ขาใหญ่ๆเลยพ่อค้าเพิ่นว่า เป็นไส้กรอกก็มีจ้า เป็นเนื้อแดดเดียวเนื้อแห้งก็มีนะจ้าพี่น้องถุงละหนึ่งร้อยบาทจ้าเนื้อแดดเดียวหากผู้ใดบ่อยากกินเนื้อแดดเดียวก็เป็นเนื้อต้มก็มี หม้อฮ้อนอุกๆอยู่จ้านี่
ก่อน
นั่นแม่ค้าเราสิคนให้เฮาเบิ่งอยู่จ้าพี่น้องปุ้ยเน้นๆหอมห่วยๆตามดังจ้าขายถุงจักบาทนี่จ้าเอ้ย
ห้าสิบบาทจ้า
ถุงละห้าสิบบาทเปื่อยดีดีจ้าพี่น้อง รวมทุกอย่างเลยถุงละห้าสิบบาทเท่านั้นอวยมาทางนี้ก็สิเป็นยำ ยำสุยางจ้า แม่ค้ากำลังยำใหม่ๆเร็วๆหัวแต่มาเทใส่ผ้าถาดจ้าต้อนรับลูกค้า ยำปูก็มี ยำรวมเองหมูย่อก็มีจ้ายำเล็บมือนางก็มีจ้า น่ากินหลายอยู่เด้อจ้าพี่น้องแล้วแต่เฮาสิเลือกกินเนาะน่ากินหลายอยู่เป็นแนวบ้านๆก็มี ผู้ใดมาของลาวๆของอีสานเฮานี่บ่อึด หน้านี่เป็นหน้า แนวอยากแนวกินออกตามท้องฤดูกาลแล้ว บัดนี้เฮาสิอ้อมไปพุ่นเด้อจ้า อ้อมลงไปเลยเพราะว่าตลาดนี้บ่ใหญ่จ้าพี่น้องมันเป็นตลาดพอดี คนย่างสามารถย่างทั่วถึงได้หมด อันนี้ปลาเผา ปลาเผาเจ้าเก่า
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
แซ่บ แซ่บจ้าพี่น้องเจ้านี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มีผักไฮโดรด้วยนะคะวันนี้
เพิ่นขายเป็นสูตรเด้อจ้าพี่น้องสูตรละไอ้ตัวละร้อยห้าสิบบาทชุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า หากผู้ใดอยากกินต้มไก่บ้านแผงนี่จ้าเลือกเลยมีหลายราคาไก่บ้าน เป็ดก็มีหันผู้ใดอยากลาบเป็ดก็มีนะจ้าเป็นลาบเป็ดก็มี ลาบเป็ดตัวใหญ่ๆ คนกำลังมาแล้วจ้าพี่น้องเริ่มมาหลายแล้ว เพราะว่าไอ้ตอนนี้เป็นเวลาสิสี่โมงแล้วเด้จ้าบ่แม่นสี่โมงแล้วบ่ ประมาณสี่โมงกว่าแล้วเด้จ้าพี่น้อง หน้านี้นะบ่ต้องพูดถึง ไข่มดแดง บ่ต้องไปแง่ยากจ้ามาหาซื้อกินเอาว่าแต่มีเงินถือมาโลดได้กินหมดว่าแต่เฮาอยากหยังอยู่ตลาดบ่ต้องไปแง่ให้มันเจ็บมันปวด ไหลบัวก็มีตำ ปลาแดกปลาแดกเจ้าเก่าปลาแดกเจ้านี่แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง สิเอาเป็นตอนเป็นโตเป็นน้ำเพิ่นเฮ็ดให้ได้หมดจ้า เดี๋ยวแต่เฮาสิสั่งปลาแดกตำบักหุ่งก็มี อันนี้ก็เป็นผัก หน่อไม้ฝานแล้วก็มีนะจ้าหน่อไม้ถุงฝานแล้ว ปูดองก็มี สำหรับผู้ใดอยากได้ปูดองถุงละจ้าบาทจ้าไหมคะ ยี่สิบบาทจ้านี่เพิ่นขายยี่สิบบาทเด้อปูดองสามถุงห้าสิบบาทแต่ว่าเป็นปูสดๆก็มีเต็มกะละมังอาญะ เอามาใหม่ๆพี่น้องไต้ยุงยางยุงยางอยู่จ้าเป็นไส้ถุงแล้วก็มี หากผู้ใดอยากได้เป็นกิโลเพิ่นก็ขายคือกันจ้า ผักมิกผักมิกกำลังออกผักติ้ว ผักติ้วจ้าพี่น้องกำลังออกหลาย ทางนี้ก็สิเป็นเห็ดเฟียง มีดอกน้อยดอกใหญ่หลายราคาจ้านี่ก็สิเป็นดอกใหญ่ดอกน้อยก็มีขายโลละจ้าบาทพ่อ
โลละร้อย
โลละร้อย โลละหนึ่งร้อยบาทจ้าเห็ดฟางมาใหม่ๆเลยเจ้าของฟาร์มเพิ่นมาเองอันนี้เห็ดขอนขาว นี่นะ ผักติ้ว กำลังออกหลายจ้า มื้อนี้ได้หยังมากินเนาะแม่ได้หยังมากินแหน่มื้อนี้จ้า
ซุปเห็ดซุปเห็ดลาบเป็ดแกงเห็ด
อันนี้ซุปเห็ดเฟียงแม่นบ่จ้า
แม่นี่แกงไก่บ้าน
ซุปเห็ดเฟียงอันนี้แกงแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มนะจ้าพี่น้อง
นี่แกงผักหวาน
อันนี้แกงผักหวาน
ใส่เห็ดฟางเห็ดขอนขาว
ใส่เห็ดเฟียงจ้าเห็ดเฟียงเจ้าของฟาร์มเพิ่นเองล่ะจ้าพี่น้องเทิงปูขายเทิงเห็ดแบบเป็นสำเร็จมาขายพร้อมจ้าเป็นลาบไก่ก็มี
นอโจ จ้า
มื้อนี้แม่ขายดีๆเด้อจ้า
จ้า
แม่ยังพุ่นอยู่ถุงพี่น้องโอ้ต้นเอ็นเตียนอยู่ ตั๊กแตน ตั๊กแตนก็มีจ้าบ่แม่นยามก็ได้กินจ้าพี่น้องตั๊กแตนเขาเจ้าเลี้ยง บ่ต้องไปไต่ยากได้กินซุยาม ไต่ยุ่มยามยุ่มยามอยู่อยู่ในถุง ทางนี้ก็สิเป็นปลาเอียบปลาเพเลี้ยวก็มี ปลาเพเลี้ยวก็มีปลาดุกปลาคอเด้อจ้ะ ขายตามราคาผู้ใดอยากได้ เป็นปลาคอใหญ่ๆตัวใหญ่ๆก็มีไปต้มใส่ไข่มดแดงเด้อจ้ะพี่น้องใส่ผักติ้วเข้ากันแต่ไหน นี่ เป็นปลาคอกะละมังเขียวๆนั่นก็สิเป็นปลาดุกนาจ้ะ ผู้ใดอยากได้ก็มาอุดหนุนพ่อค้าเพิ่นได้จ้าพี่น้องเพิ่นขายพอฟังจ้าราคาพอฟังตลาดนี้เพิ่นสิขายกับข้าวบ่แพงเด้อจ้าตลาดบ้านหนองหว้าเฮานี่พอกินพอซื้อบ่ถือกับว่าแพงคัก พุ่นปลาคอเอียบไว้แล้วก็มี ปลาดุกก็มีคือกันจ้านี่เจ้านี้เพิ่นก็ขายปลาดุกคือกัน ส่วนมากสิเป็นผักบ้านๆขึ้นแผงขึ้นห้างแม่ค้าบ้านๆจ้าพี่น้อง มะเขือมะเขือเปราะมะเขือเหลืองก็มี อืมนี่แม่ได้หยังมาขายเนี่ยแม่มื้อนี้
ปลาซิวมีกุ้ง มีบักพริก
ได้หยังแน่ก็
ปลาซิวกุ้ง
ปลาซิวปลาซิวจานละจักบาทแม่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทกุ้งจานละจักบาท
กุ้งก็ยี่สิบบาท
กุ้งก็ยี่สิบบาทจ้าพี่น้องผู้ใดมักแนวอีสานเนาะ
เออ
บ่ต้องไปใส่ยากมาซื้อน้ำแม่เราเลยเราขายจานละยี่สิบบาทเท่านั้นผักขี้เหล็กต้มก็มีแล้วว่า ทางนี้ก็สิเป็นผักบ้านๆแม่ยายเพิ่นเอามาขาย อันนี้ก็สิเป็นบักถั่ว ผักกาดหิน ผักหอมอีแม่ปลูกเองบ่แม่
แม่น
ปลูกหลายบ่แม่
ก็บ่หลายพอได้มาขาย
ปลูกบ่หลายปานใดแต่ว่าพอได้มาขายได้อยากได้กินเด้อจ้าพี่น้องบ่แม่นแต่ขายผักเด้อีแม่เรามีฮอดกระตามาขายพุ่น กระตาก็มี อืม อันนี้เป็นกระตาน้อยจ้าไว้ถ้าเก็บเห็ดเพาะจักหน่อยเห็ดก็ออกจ้าพี่น้องจักหน่อยก็ออก อันนี้สิเป็นหน่วยใหญ่ มีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ <laughs> จ้าขอบคุณหลายๆขายดีๆนะแม่ ทั้งสุดๆพุ่นสิเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรเด้อจ้าพี่น้องพวกกับข้าวกับน้ำสิสุดแค่ส่ำนี้เด้อจ้า พวกกับข้าวกับน้ำผลไม้รากไม้แต่ว่าต่อลงไปสุดๆพุ่นสิเป็นพวกไอ้ เสื้อผ้าหน้าแพรเขาเจ้าเขามาขาย บักเคี้ยๆหน่อย น้อยอีหลีจ้าบักเขือใส่ตำบักหุ่งเป็นบักเขือเครือใส่ต้มยำก็มีเป็นบักพริกสดก็มีเป็นผักหอมก็มี ผักหอมมาแม่ผักหอมมาจากบาทไหมคะ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบบาทจ้ามัดใหญ่ๆเลย
ราคาจากสวน
ผักหอมเจ้าของสวนละมาเองบักงามเลย ทางนี้ก็สิเป็นของหวาน ผู้ใดมัก เนี่ยหวานๆทางนี้จ้าพี่น้อง อู้ อันนี้สิเป็นปลาเด็ก
แมน
ปลาเด็กปลานิ่นจ้า
ขายรถลูกขายขายขายรถลูก
ปลาเด็กปลานิ่นปลา
อืม อันนี้
ตัวใหญ่เอาไปปิ้ง
อันนี้ปลาบ้าน
ไปปิ้งจ้าพี่น้อง
อันนี้ปลาขาวปลานี่ปลาบ้าน
อันนี้เป็นปลาบ้านปลาล้วนปลาหยังแม่นบ่แม่
แมนลูกของแท้
ปลาร่วมเลยจ้าพี่น้องนี่มีแต่ตอน
แมนของแท้
เลือกได้หันผู้ใดอยากได้แบบน้ำแล้วก็ให้คือกันแล้วก็ตากขายคือกันหันผู้ใดอยากได้แบบตอนก็เอาแต่ตอนก็ได้แต่ว่าอันนี้แม่
แมนแมน แมน แมน ฮ่าฮ่าฮ่า
ปลานิ่นนี่แม่แม่ขายจังไดแม่
โลละร้อยลูก
โลละหนึ่งร้อยบาทจ้าปลานิ่นเอาไปปิ้งจ้ำ
นี่สองตัวสามตัว
สองตัวโลสามตัวโลนี่บ่แม่
แมนลูก
สองตัวโลสามตัวโลเด้อจ้าพี่น้องขนาดนี้กำลังพอดีไปปิ้งดีๆแม่ขอบคุณได้หลายขายดีๆนะจ้า ถ้าพุ่นสิเป็นเสียผาลงไปตับๆแต่ว่าสาวสอนผ้ารอบ่ผ้ารอลงไปจ้าพี่น้องเป้าหมายเฮาคือมื้อนี้คือมาหากับข้าว ว่าสิได้หยังไปกินแต่ว่าเลี้ยงไว้หลายแนวแล้วจ้าที่ทายมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่สาวสอนพาเลาะเลี้ยงไว้หลายอย่างแล้วแต่ว่าเป็นคนมากินแนวกับข้าวบ้านๆอีสานบ้านเฮาบ้านๆสุดๆเด้อจ้าพี่น้องของสาวสอนพาเลาะนี่ หน้านี้บ่ต้องห่วงไข่มดแดงกำลังระบาดจ้าหน้านี้บ่ต้องห่วงไข่มดแดงกองละหนึ่งร้อยบาทไข่มดแดง เหลืออยู่กองเดียวจ้าลูกค้าเพิ่นซื้อ อันนี้เป็นบักกอกบักกอกหน้าบักเขือเขือก็มี ยัง จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่ไอ้เข้ามารับชมช่องสาวสอนพาเลาะก็ได้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าคลิปหน้าเฮากะพ้อกันใหม่เนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะขอตัวไปซื้อแนวกินก่อนเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า